ไม่เชื่อ
ก็ได้ละ
กระดาษ
ยัดสอง
โอ้ยพี่เริ่มก่อน
อันนี้แบบเวทตัวนี้
อ่าโอเค
อ่าสกิล
น่า
สำหรับ
อัพแวน
ไป
เป็นการ
การ์ด เป็นจัว
ทิ้ง
อ่า
เคเกียไปหรอก
เหมือนเล่นในเกมอยู่กับผมดูภาพใน
ทิ้งไปเลยก็ได้
Excel ทุกวัน
เวลีน่า
ไลท์ผ่านเลย เนี่ย
ก็เทิร์นจั่ว
คือมันก็เสิร์ชได้เนาะ
บอกว่าทิ้งเดี๋ยวไม่ขาย
ทิ้งไปเลย
ผมที่เกียจสู้ชาวบ้านเขาเลย
ที่คนนี้
เป็นหนึ่งฟอง
ว่าเปลี่ยนยังไง
จั่วหนึ่ง
ใช่เดี๋ยว
ผิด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 
ข้ามข้ามเกตจำไลท์นะ
รู้สึกว่าจะโล่งอีกแล้ว
วางตำแหน่งผิดไว้นะอ่าเทคตัวเริ่มจั่วหนึ่ง
เริ่มหลังในจัว
ตีเลยแปดพันไลท์
เอาเลย
จั่วโล่งหน่อย
เช็คคีพลัง
โอ้ยโดนขี้แล้วดอกแรก
ผู้เล่นเหลืองจริง
อ่ะเนาะ
ผ่านเทิร์น
เป็นจั่ว
อืม
อืม
ว่า
ทำไมวันที่เราแข่งเราไม่โม้แบบนี้
ประกอบออช หรือใส่แค่เหลี่ยมไม่รู้
ไลท์สกิล
อย่างน้อยก็จั่วได้โล่
ดีน็อกเซิร์ชสติ๊กสตาร์ฟอร์มเดียว
เริ่มหลังจั่วแต่ว่า
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วอารุ ตัวเพิ่มหมื่นต่าง
นี่เทค
โอเวอร์เดส
ตอนเคาน์เตอร์กับ
โซบาร์หนึ่ง จั่วสองบวกห้าพัน
ไม่เจอโคตรเก่า ออเดอร์นี่นี่แม่งโนกา
เมนอยู่ต่อไปนอนจัดเมน
ไป
ดูไดเมนโคตรโกงโนกา
ๆโอ้โหสมมุติด้วย
อ่ะสิบห้าก่อน
ตกลงไดเป็นโกงไม่โกงว่าผมเห็นบางคนไม่ตี
หมายถึงออเดอร์มันนะโกง
ผ่านผ่านแล้ว
แล้วโตมันนะ
ตีบวกสองพันด้วยใช่ไหม
เข้าเลย
ไม่
เออ
ใช่
ได้แค่สอง
เก่งทั่วไป
แรงมาก
คี
ตาม
โอ้โห
เออออแวน อ๋อเดี๋ยวคืนเอาคืน
ตอนนี้
over trigger
ถ้ามันปิดเราไม่ได้มันก็ตายเองเพราะ
อ่ะจอก่อน
van บวกล้านตัวหนึ่ง
ว่ามือเราน้อยมาก
เด็กเป็นได้
ไปที่สอง
ใช่
โอเคผ่านเลย
มาทำไมต้นเกมเนี่ย over ไม่นะ
แต่เขาบอกอนาคตจะมีไดไคเซอร์แน่นอนอาจจะเก่งมากก็ได้ตอนนั้น
เสียโอกาสที่จะเอา van ตีแล้ว
ฝั่งนี้โล่งใจ
ตัว
แล้วเขาบอกไหมว่าจะมีกอรี่
ไม่รู้แต่ก็รู้
แต่เขาบอกมีไดไคเซอร์นะแต่แต่แต่ไม่บอกว่าจะมีกอรี่หรือเปล่า
ทิ้ง draw trigger
เอ๊ะ
ไป
ride เกตสอง
หนึ่ง
เทคเกตหนึ่งเมื่อโดน ride โดยเกต
ไป
สิบแปด
สอง
อืม
ปล่อยไป
ชูสามใบไอชูสองใบเปิด top
ว้าวดูได้ด้วย
เฮ้ย
คอ
อะไรวะ
ตกแล้ว
เปิดหัวกล้องอย่างโกง
เพราะว่า
หัวกล้องอันตราย
ตีข้าง
ก็คาเรียกา
ตีข้าง
มือเท่าเดิม
อะไร สิบมั้ง
ใช่
เจ็ด
มิดเลยไม่ให้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ดีแล้ว
ฮิวไม่ได้ฮิวผ่าน turn
เราเลือกเป็น
stand and draw อืม ทิ้งอีกรอบ
เราจะไม่โลภ
ไลท์หนึ่งวันหน้า สกิลรวมหนึ่งวันหน้าได้ทับโซบาสเสิร์ช อะไรนะ
เจ็ดสองเจ็ด
เอ่อ
ได้ทำที่
วารีน่า
เวลีน่า
ที่ทิ้งไปเมื่อกี้
เกรดสามอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พวกออเดอร์อะไรเลย
บังคับ search แค่เวลีน่าทีดีด้วยประเด็น
แล้ว แล้วก็หยิบโลกอะไรก็ได้
เวลีน่าอื่นไม่ได้
มาครับใส่เนาะ
ไม่ระบุ
ใช่
ไม่มีทิสไตล์ไบสี่ ไม่นะ
มันต้องเช็คอะไรนะแต่ขอแค่เป็นดาร์กไนท์
ใจเย็นค่อยๆคุยกัน
เนาะใช่บอกแค่เป็นดังหนึ่ง
หรือว่าจะเอาสุดเลยไม่ต้องเดทแล้ว <laughs> ลงไปตีเลย
โอ้ย
เจอก่อน
ไปเลย
โอ้แต่มันเออมันมีเทคโอเวอร์เดสแวนตีมันก็ได้พลังอยู่ดี
เข้าเจอเข้าจังหวะอ๋ออ๋อ ไม่เห็นตรงนู้นโอเคเข้าเลยเข้าเลย
ใช่ มาตีบาสหนึ่งแวนบวกหมื่นแล้วก็พวกที่มีความสามารถโอเด
ว้าว
บวกหมื่น
บวกคนละหมื่นอันนี้ยังติดอยู่
ว้าว ออข้าง
มีความสามารถแต่ไม่ต้องอยู่ในสถานะก็ได้
เข้าเลย
อะไร
จะเช็คโอเวอร์แดงออก
โอ้โหมาร้องเลยนะ
พีจี ไม่เอา
เดินหน้าเล่นท่าใหญ่
เช็ค คีย์พลังแวนการ์ด
เฮ้ยไม่เป็นไรเขาอยู่สองหมื่น
ศูนย์จี้เหมือนเดิมแวนบอก
อืม
ขอหมื่นห้าให้หมื่นห้า
เปิดคอ
สองหมื่น
เอาฟอร์ฟอนคอเทียดากอน
ให้หมื่นห้า
โอเคจบไปแล้ว
สรุปเป็นมังกรแมนบอก
เออจั่ว
สรุปมันไม่ใช่ยุงนะมันคือมังกรใช่ไหม
โอ้ดีนะที่กา
คือเอาดากอน
คิดถูกจริง
มังกรปะ
แต่คนเรียกยุง
ทิ้งพอซัก
อืม
ไลท์บาสซิออนเทคเกียร์สองมาโดนทับ
ผมคิดกับพี่พีมครับพี่พีมชอบเรียกอยู่ผมมาเรียกยุงครับ
โชว์การ์ดเกียร์สามสามใบจั่วหนึ่ง
เป็นเทียดากอน
คอออเดนความสอง
จำเป็น
เราจะแพ้
สวัสดหนึ่ง
แพ้ไหมอ่ะอยู่ที่มึงรับ
อยู่ที่การกระทำ
คอเกียร์สามหนึ่งใบ
แล้วถ้าเกิดมึงรับแล้วมึงปล่อยอ่อนก็แพ้
ข้อมือหนึ่งไปใช่ไหม
คอดักเซนอ่ะคอคอมือหนึ่งใบถ้าเป็นเกียร์สามได้จั่วสอง
เป็นแบบ
โอ้
สบาย
อืม
สองพันหนึ่งหมดไว้ห้า
หวี แบนบวก
ปล่อยเลย
คอ
โชซาโด
อืมไม่ได้ทำอะไร
สองหมื่นทำไมนี้ไม่ใหญ่
เกลียดตัวเนี้ย
ตัวเก่งตัวเก่ง
ไป
ที่คิดชัดชัดทิก
สองพันหนึ่งหมดไว้ห้า
คอ
แล้วก็
ดัก
มาอ่ะ
สองพันหนึ่งสลับเลย
เซน
อยากยิงหลังจริง
เทคดักเซนถอดสอง
ปล่อยไปแน่ๆเลยปล่อย
จะสามดูได้
เกียร์สามมุดได้
เลย
โอ้ พอบาเตียนแจกเกตนั่นนะ
ยี่สิบสาม
ใช่แท็กสองพันที่เป็นเกียร์
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เกตสามขึ้นไป
สาม
ยี่พลัง
ว้าว
เชี่ย มิลสโตม
ยี่สาม
ใจเย็นใจเย็น
ไอพวกบ้ายุง
นั่นนั่นอยู่ปะยังยังเล่นอยู่ใช่ปะ
ไอ้นี่มันใช้อยู่แล้วไม่ได้เหมือนไอ้ไอ้เด็ก
นั่นอยู่ เฮ้ยอยากได้อ่ะ
ไม่เหมือนเด็กนั้นเหรอ
สิบห้าแวนการ์ด
สองร้อยเอง
อืมสิบ
ความ
เด็กนั้น
ห้า
ความตลก
ยืมยืมยืมไปแข่ง
มีอากาศฮิตมีเทค
ของพ่อกูข้อนี้ครับ
จะยืมเหรอ
ยืมแข่งออนไลน์
ไอคิวครับไอเอวีสกิลครับ
ได้หมดอะซื้อ
พี่ก็มีพี่มึงซื้อมาเหมือนกัน
ของสตอมครับเรียกเทียดากอน
รอ
เออเอาเอาไว้ใช้แข่งดิสคอร์ด
หนึ่งใบข้อดีครับครับมันเป็นยุงไม่ใช่เหรอ
เอ้ยมันตีเท่าไหร่นะ
สิบห้าขอหมื่นฮิตมีเทค
ครับเป็นมังกรด้วยเหรอ ใช่ครับเป็นเทียดากอน
เนี่ยพี่ต้องไปสอนไอพีมละวิธี
มาแบบ
โซชัส
ทำเด็กพาให้เด็กมัน
ชาทิกเออแบบนั้น
นี่แหละไม่ไม่มีการ์ดอะ
ไงเดม
มาแบบสิ
ไม่ไม่มีการ์ดแล้วใส่ยุงต่อ
สามหมื่นแวนการ์ด
แวะเข้ามาเลย
สุดยอด
ขี่ตาย
เฟิร์สเช็ค พลังออเดนจัวหนึ่ง
ยังใส่ดอยอยู่เหรอ
เซคันเช็ค
โอ้โห
คีออเดน
เก้า
ลุกไม่ได้
จากการกิเทไม่เป็นเลยกูตอนนี้
เออคีแวนพลังออเดน
รอเลย
สองดาเมจ
ไอ้ที่เป๋
อู้ดอ
รอ
เป๋เลยอ่ะ
โมจัว
ตัว
ผมเห็นตั้งแต่พี่เล่นกระดาษแล้วนะไม่ยังเป๋เลย
ไปมือหนึ่งกี่ใบ ฮิวฮิวได้
ฮิวฮิว
ได้
ผมว่าออเดอร์มัน
ได้อุ้ยอุ้ยโมโม
โอเคหักทิก
ไม่มีทิกสตาร์
หักทิกสามห้าหักทิกแล้วหักสองทิกเหมือนกัน
สามห้า
สามห้า
ต่อห้าพันเองเหรอ
ใช่แล้ว
เจ็บเลย
อ่าน
มาเพลงขึ้นอ่ะตึงตึง
อืมจัวเวอร์
เปอร์โซนาไลท์ตัว
จัวทิก
ดิโอดิโอแต่หน้าบุกหมื่น
เปิดก็น่าอะไร
เดี๋ยวจะมาทิ้งเลย
ทำไมเราไม่เห็นมีโฆษณาของเขาเลย
พอทิกสตาร์จากด็อกแต่ยังไม่มีตัวใหญ่เลย โอเวอร์เดส
อาลุก
พัตบาร์หนึ่งจั่วได้
โอ้โหจอเรียนเต้นี่โม้เลยนะ
สิบเอ็ด
บวกห้าพัน
ว้าว
เราเราว่าเรา
อุ้ย
โอเวอร์คือเดส
โอ้โหผู้เล่นสีแดงที่แท้ทรู
จอดตู้ดีกว่า ไม่ได้ใช้เหมือนกัน
พี่แบงค์เหยียบไปด้วยเลยมองไม่เห็นเลย
มอง
แปะแล้วก็รีมูฟ
เดี๋ยวเรา
เหยียบเลย
แปะ
เออ
นี่นี่เหยียบไปนี่ก็ได้
สามจั่วเลย
นั่นแหละ
โอ้ระวังตั้งนานแล้วจะไปไหนไหม
ถ่ายคลิปใหม่อะ
โอ้โห
ได้วางเรียงเลยยาว
ได้ พี่ไม่ดูเองไม่เกี่ยว
แต่ว่าเมื่อกี้พี่โดนโต๊ะเนี่ยมันจะขยับ
พอเนื้อประเด็นอ่ะ
โจประเด็นคือ
มั่วอย่าง
โจก็ดีแล้วแม่งเลย
เออ
โอ้
ไปค่อยไป
จวดเด็กด้วยอะ
จั่วโมมาก
โอเวอร์เดท
โอ
เฮ้ย้ อ้าวเทคแวนกดเทคไม่ได้
เอาคนนี้ออกมาเลย
ไม่เป็นไรเธออยู่
ไม่ใช่
โอ้อย่างไรก็เอามาตีแรงเอามาตีแรง
เอาใครใคร
ขุดอันนี้ขึ้นมา
มีเบลน่าขึ้นมือ
ขุดขุดเวเลน่ามาเดท
โอเวอร์เดท
อืม
แวนออกสามหมื่นหนึ่ง
อันนี้บวกตาม
เวเลน่าออกสี่อ๋อแต่ แวนไม่ได้กดเทคเนาะ
original base
ลืมไปเลยว่ายุงมือปลอมหรือเปล่า
ไม่มีแต่ว่ามีเพออยู่ไง
ใช่มีเพอ
สามมันหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่งเอง
เด็กมันมือปลอมแบบ
เข้าเลย
โอเวอร์แดงเลย
มันไม่ค่อยมีการ
คี
ชี้
ทำไม
เอาอีกแล้วเหรอ
กลางคดีกลางนี้กัน
อืมน่าจะนะถ้ามึงลองมาดูมันดูด้วยว่า
โอเค
มีคีย์ป่ะ
คี
มือปลอมหรือเปล่า
เฮ้ย
สาม
ไปที่หนึ่ง
ยี่แปด
พี จีที่สอง
เท่าไหร่
ยี่แปด
ออเดอร์
แปด
มันจะเข้าเลย
อันนี้วิ่งเลย
มันจะก่อนแบบมือ
สิบสามยี่สิบสาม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 แปด
สามแปด
ออฟฟิศมีแต่ของปักเสกเท่านั้น
ว่าไงนิยายให้หรือเปล่า
เออเออ
ไว้ที่
พี จี เทคความหนึ่ง
ในเทิร์นตัวเอง
สามสาม
อ้าว
โอเคไม่เป็นไรทิ้งไปเลย
นานเกือบเกียนเก่งเกินไม่เองน่ะ
ตีแล้วก็ปัดอีก
ไม่ไม่เราไม่รู้ไง
ติดสถานะบวกอีกหมื่น
อืม
เท่าไหร่
สิบแปดสามสี่
ยี่สาม
ไม่มีเงื่อนไขเนี่ย
แปด
โอ้แรงมากไม่มีกาด
แบบนี้เนี่ย
เป็นสอง มาเลย
จบเทิร์นแล้ว
ถ้าเดินจั่ว
ตัว
ตัวแดงไปไหนมา
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งดับเบิลเฟส
เพอร์เฟกต์
พีจีโอเค
ข้างหน้าแปลงเล่นมาละเนี่ยเอ็กซ์ออกเดี๋ยวพี่
อืม เอาดิ
เออเทคคนนี้
นั่งดูเดี๋ยวพี่นั่งดู
เงียบดีนะ
ในรายการฝาก
เทคคนนี้
อ่า
ทำไปเล่น
ห้าหมื่น
ยัตโซฟอร์ซัสบวกหมื่น
อ่า
ห้าหมื่นห้าไปกัน
ว้าวไม่พอดิ
เอ้า ไปแล้ว
มันไม่พอดิน้องชาย
โอ้ยโทษไม่ได้ตั้งใจ
ใหญ่ไปหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องถ่ายใหม่
คอ
ใหญ่ไปหน่อย
สะท้อนมองไม่เห็น
อีกตัวหนึ่งออเดนบวกอีกหมื่น
โทษไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยขอโทษ
พลังสัจธรรมเดี๋ยวเปลี่ยนต่อดี
ไม่รู้ก่อน
ใหญ่
แล้วก็เทค
เป็นจอ
เทคบาติออน
ปัญหาเดียวเลยนะคือจะลุกยังไง
เกียร์สามทุกใบบวกสองพัน
โอ้ยไม่ต้องลุกหรอกผมจะตายแล้ว
เดี๋ยวเขาไม่มีเล่นเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เพราะว่าห้าเวฟไปแล้ว
ออเดอร์ ฟอร์ซัสอีกห้าพัน
แต่ถ้าเกิดว่าพี่มีอีกบาร์มันก็หกนะ
อ่ะ
คือวัสดุมาทำเองแม่ง
อืม จะยืมไม่เหรอยืม
จั่วสอง
ยังไม่ได้ใช้เหรอ
สเปเชียลซัมมอน
อืมยืมได้นะพวกนี้
แม็กซี่หนึ่งตัว
เออ ไม่จะเอาคือเดี๋ยวพี่บอกอะไร
ได้เดี๋ยวปล้นเลยคม
เออ
ตัวนี้เกนเทคคาร์บัสหนึ่งรู้ได้
พี่ไปรื้อหามันเลยเนี่ยเคยใช้ตอนเรียนโควิดอ่ะแล้วก็แล้วก็ไม่เคยใช้เลย
ฟอร์ซัสตีแวนฮิตมีเทค
อืม
จากมี
เอ่อฟอร์ซัสตีแวนออกที่
เอ่อ
สามหมื่นแวนการ์ดฮิตมีเทค
อันก็
สามหมื่นเวนเออ ป้องกันด้วย
อืมพอดีขอย้อนก่อน
อ่าได้ได้ได้
แล้วก็
ลืมกดเทคลืมกดเทค
แล้วก็ชี้หนึ่งตัวห้า
อ๋อโบ๊ทนะ
ลืมกดเทคดัสเตน เกือบแล้ว สามหมื่นแวนการ์ด
ไป
พอถึงนี้
เอเนจีชาร์จสองด้วย
ไปเลย สามสาม
โอเค แวนการ์ด
เป็นการเข้ามา
ที่
เปิดเช็ค
โอ้ยคิด
คีแวนพลังออเดน
เริ่มเริ่มเฟสอ่าเทคตัวนี้โซบัสหนึ่ง ชี้หนึ่งตัวเมื่อตีบวกห้า
ได้แล้วเกียร์สาม
โดน
เช็คก่อนนะดอจั่วพลังแวน
โอเค
โอ้ตัวนี้หน้าใหญ่
ทีนี้เราจะรอดหรือเปล่า
เทคแวนเขาจะบอกเอ่อทิ้งมือหนึ่งใบ
ไปดู
โอเค
ทิ้ง
อ่ะ
เมื่อตีบวกห้าพันเป็นสามสาม
คนนี้ ลูกบวกหมื่น
โอ้ยแรงเหลือเกิน ย่อไหม
แบบนี้
แล้วก็เทคเกียร์สามคนนี้
บาท
ถูกทิ้งเนาะ
คาร์บัสหนึ่งโซหนึ่ง ตัวการ์ดอีกหนึ่งใบ
สามหมื่นสาม
เอามาตีครั้งเดียวอ่ะ
เฮ้ยบูทไปเลยอ่ะสี่เอ็ดสี่เอ้ยสามแปดบวกบวกแปดพัน
อันนี้บวกสอง อันนี้ลุกมาบวกหมื่นแล้วก็ไอเทคเกียร์สามที่ยัดไปเป็นสองหมื่น
เจ็ด สี่สาม
อืม
สี่หกสี่หกสี่หก
ตี
ออเดอร์อีกห้าพันบวกสองหมื่นห้าโอเค
ลืมไปมันติดมันติด
ผมนึกว่ามึงตีครั้งเดียว
อันนี้
สามแปด
อันนี้ขาดอีกห้าพันเนาะ
สี่สามเอ้ยสี่หกใช่ไหม
ใช่นี่ปันอีกห้าพันเมื่อตี
สี่แปด
ว้าวรอด
ข้างนี้ สิบแปดเพอยี่สิบแปดบวกห้าพันของตัวเป็นสามสาม
เอ่อ
สามแปด
สามหมื่น
โซบัน
สี่หมื่นห้าห้าหมื่นห้าเป็นกะ
อืมยอมเสียฮะพีจี ทิ้ง
ยิงตัวนึงเนี่ย ยี่สาม
เออ เหมือนกันเลยห้าหมื่นห้าเหมือนกัน
Perfect guard
ไอ้สามสาม
อุ้ย
เจอเข้ามั้ย
สุด
ไม่นะ
เขาเล่นโจฮิวไม่เอานะ
ผ่านเทิร์น
แค่ได้เดียว
จั่วไปแล้วสามสามไหม
แลน แอน
โอ้ยอย่างรอด
รอ
มีเทซ้ายจั่ว
ใช่
อันนี้บวกหนึ่งหมื่นยืนพื้น
แล้วก็เอฟเฟกเข้าโซจั่วผ่านเลย
เออโซน่าไลท์
จั่วที่
แถวหน้าบวกอีกหมื่น
เอาล่ะ
สีชมพูก็ได้
มาทำไง
โอเค
ก็ไหลสู้
ต่างต่างสุด
เอาจะใหญ่เลย
แถวหน้าบวกอีกหมื่น
จดตัวใหญ่
แล้วก็จั่วสู้
โอเวอร์เด
โอ้ โมมาก
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้ในคนนี้มันจดดีไหม
โมมาก
ออโตใช้ได้อยู่นะเนี่ย
ว้าว
ไม่เนี่ยจะไปแข่ง
มือขยะแล้วทิ้งไหม
เซอร์โซน่าอะไร
ใช้ได้อยู่อ่ะ
จั่ว
อ่ะ
เสิร์ชเกียร์ศูนย์
อ๋อนี่ก็ยืนพื้นอีกหมื่น
ขอไอจีจั่ว
นี่ไงมือบูท
โอ้โหแรงเกิน
แวนการ์ดวิ่งเลย ปัจจุบันหนึ่ง
มันนี้ไปสามสิบ
แถวหน้าบวกหมื่น
อันนี้เป็นสองหมื่นเลย
ไม่ต้องมี
อ่าโอเค ก็จะเป็นสองหนึ่งสามสี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นสามหนึ่งได้
แปด
ได้เดียวได้เดียว
โอ โอเวอร์ยังไม่ออก
ได้เดียวได้เดียว
โอเวอร์ คลีติคอนทุกอย่างแวนการ์ด
เฮ้ยตาย
อันนี้เพิ่มมาปะ
เพิ่ม
เอ้ยไม่ออก
แล้วก็รีมูฟ
เดเมจเช็คตาย